เราจะบอกทุกคนให้รู้ไว้ก่อนฉีดปาก
ก่อน ปาก
ตกลงฉีดปากเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันมีกี่แบบ
ไม่ไหวแล้ว
กูกลัวการฉีดเหงือกที่สุด
I don't mind
เวลามันยุบมันยุบเท่ากันหรือไม่ เวลาจูบกับคนเนี่ยเขาจะรู้หรือไม่ว่าเราฉีดปาก อียิปต์เนี่ยติดเทรนด์ปากที่มีแต่คนเอารูปมันไปให้หมอดูนะ
พี่สงสารว่าสัสๆเลยไอพี่เนี่ย
ไหนเล่าสิ
ไหน
อ่ะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
อี พี นี้นะคะเราจะบอกทุกคนให้รู้ไว้ก่อนฉีดปาก
ก่อน ปาก
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณฟิลเลอร์อเมริกาที่ทำให้เราได้พูดคลิปนี้ เพราะคนขอกันมาเยอะมาก
อืม
เพราะเอาจริงๆรู้ป่ะอียิปต์เนี่ยติดเทรนด์ปากที่มีแต่คนเอารูปมันไปให้หมอดูนะ
ขอออกตัวไว้ก่อนนะ อี พี นี้กูพูดน้อยหน่อย
ไม่
เฮ้ย
กูไม่ค่อย
จริงหรอก
ไม่จริงไม่
ความรู้
ไม่จริงหรอกไม่จริงหรอก
จริง
มึงว่ามึงเริ่มฉีดปากตั้งแต่อายุเท่าไหร่
กูจำได้ว่ากูเริ่มฉีดปากด้วยเหตุผลที่ว่าตอนนั้นไปตัดปากมาจำได้ไหมคะ
อ่ะจำได้
บางไปแล้วเป็นวิตกจริตทำไมมันบางขนาดนี้ก็เลยไปหาการทำให้มันหนาขึ้น
อ่ะมึงก็เลย
อ่า
โดยการไปฉีดปากค่ะ
เริ่มฉีด
มึงตัดปากมาแล้วกี่ปี
เกินสิบปีแน่นอน
เกินสิบปี
กูจำได้ว่านางตัดปากเสร็จ นางโทรมาบอกว่าเราเข้าใจความรู้สึกเนะแล้ว เราหุบปากไม่สนิท <laughs> คือเนะเนี่ยคะปากบางจริงแต่ชอบยิ้มอย่างเงี้ยถ่ายรูป กูไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็น
อ่ะ
อืม
ยังไง มูดอียิปต์ถ่ายรูปอ่ะมันชอบปาก
อ่ะ
จะแบบเฉย
เฉยแต่ปิดอ่ะมีช่องเห็นฟัน มันไม่ get เลยมันแบบ
อ่ะ ไม่เก็ตเพราะว่า
ไม่เห็นรูฟันน่ะ
พยายามปิดให้สนิทแต่แม่งไม่ได้ฟันเย็นมากเลยช่วงนั้น
ไม่สนิท
อ่ะของมึงอ่ะเอาครั้งแรก
อ๋อ
กูว่ากูจำครั้งแรกของมึงได้
ใช่แล้วทุก
กูว่าทุกครั้งที่ไปฉีดปากไปร้องไห้ แต่เดี๋ยวเราจะมาลง detail ว่าเพราะอะไร กูว่าไปน่าจะฉีดปากเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วอุ้ย
ห้าปีที่แล้วครั้งแรกใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็สะเอะอยากอีกสะเอะ
เมื่อประมาณไม่นานมานี้เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะคะ
อ่านะ
เราร้องไห้อีกไหมคะร้องไห้เหมือนเดิมอ่ะพี่เนพี่เนฉีดเมื่อไหร่อ้าวเฮียแบ้งเลย
ร้องนะเช่นกัน โอ น่าจะแบบห้าเหมือนกัน ตอนนั้นมึงร้องไห้กูร้องหรือเปล่า
ไม่ร้องอ๋อมึงร้องทีหลังกู ไม่ไหวแล้ว
เอาว่าไปว่ากูขอดูภาพปากในอุดมคติของพวกมึงได้ไหมของยิบก่อนจริง
ปากในอุดมคติของกูเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ตัดปากช่วงนั้นก็จะชอบปากที่มีความจูบุนิดนึงเป็นความแบบโคเรีย เพราะว่าตอนนั้นอยู่ดีสติก็ฟั่นเฟือนทำอะไรแปลกๆหลายอย่างมาก แล้วก็รู้สึกว่าปากที่น่ารักจะต้องเป็นประมาณนี้
นี
ซึ่งตอนนี้เขาก็ฮิตกันมากนะ
้
มันจะเรียกว่าปากทรงเกาหลี แต่พอกูตัดปากเป็นทรงเกาหลีแล้วตอนนี้เสือกชอบปากแบบสายฝอ ซึ่งมัน
เออ
อ่า
จะเป็นคนละโซนกันเลยเว้ย มันจะเป็นอีกแบบนึงในสายฝอจะเป็นประมาณนี้ตึงตึงอ่ะซึ่งตอนนี้ด้วยความตัดแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
มึงฉีดยังไงอ่ะ มันก็ไม่มีทางเป็นรูปแบบฝอได้แล้ว
นี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ดูอยู่โอ้อยากได้ปากพี่ยิปคือไปตัดออกแล้วก็ฉีดใหม่ <laughs> ไม่ใช่ละเล่นส่วนของนี้อ่ะจำได้เลยมีภาพนี้ภาพเดียวเลยปุ้งกูจะชอบแบบปากที่เป็นตรงนี้แต่ตรงนี้แต่ไม่ฉีดตรงกลาง
ไม่ได้นะคะ
นั่นแหละจูบู
เนี่ยเห็นนะแล้วจะมีหลุมนิดๆแต่อย่าหลุมมากแล้วตรงเนี้ยด้วยความที่ปากบนจริงๆกูบางมากกูก็เติมเนื้อตรงนี้เล็กน้อย
จูบู อ่ะ
ขณะที่พี่ปายนะคะเป็นคน
ไม่มีเล็บ
ไม่มีความรู้สึกว่าอยากได้ปากแบบไหนเลย
จริงเหรอ
ไม่เก็ตเลยว่าทำไมคนเราต้องมีปากแบบอื่น
อืมไม่ ไม่มีดูไม่ออกส่วนใหญ่นะคะปายจะเริ่มไปจิ้มหน้าทุกครั้งที่มีปัญหากับผัวเล็กน้อย เวลาทะเลาะเวลาหงุดหงิดฉันจะสวยฉันจะสวยฉันจะสวยแล้วอยู่ดีก็จะฉีดปากดีกว่าทั้งๆที่
สวยสวย
อ่ะ
แบบเอาไม่เข็ดหรอแล้วก็ถามมึงว่าจะต้องเป็นปากแบบไหนจำได้ปะ
อ่ะ อ่ะแล้วกูก็บอกไปถ้าเกิดมึงไม่อยาก fail อ่ะมึงก็เตรียม ref ไปให้เขาดูแล้วก็จะได้ยื่นให้เขาได้ว่าแบบ
ดูไม่ออกเลยตาเซอะไปเลยแบบตาฟันเฟือนแล้วก็เลยบอกว่าเออทรงหน้าคล้ายเนะงั้นเอา
เลย
แบบเนละ
คล้ายๆกันละกัน
แบบนี้แล้วกันเพราะว่าทรงหน้าคล้ายกัน
กัน
งงมากมากจริงๆทีนี้มีคำถามจากเพื่อนๆกลุ่มที่
ปวดหัว
ที่ไม่เคยฉีดมาก่อน
ไม่เคยฉีดจริงๆคำถามแรกเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บค่ะต้องเจ็บ
เจ็บ แต่
ทนได้
ไม่ฉีดยาชาคุณจะไม่เจ็บกูฉีด
ไม่ กูไม่ฉีดกูไม่ฉีดยาชา
กูเห็นพวกมึงฉีดสดละกูเจ็บแบบทนไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องทนมึงเขาจะฉีดยาชาบล็อกตรงนี้มึงปุ๊บมึงจะชาครึ่งนี้ไปเลย
เออไทยไทย อ๋อแต่ว่าของกูอ่ะเขาทาที่อาชาที่ปากแต่ก็เจ็บอยู่ดี
กูขอเถียงกูว่ามันไม่เจ็บขนาดนั้นถ้าคนอยากจะรู้ว่าการฉีดสดเจ็บประมาณไหนปากนี่มันเป็นบริเวณที่ sensitive จริงมันจะเจ็บประมาณตอนที่มึงโดนหมอฉีดยาชาเพื่อจะถอนฟันเขาจะต้องฉีดที่เหงือกมึงจากนั้นปากมึงก็จะชาแล้วมึงก็รู้สึกว่ามึงหนามากมันคือประมาณนั้นแหละแต่อยู่บนปากมึง
ตอนเนี้ยคนที่กำลังจะฉีดปากอะว่าทนได้ยิบบอกความรู้สึกเหมือนฉีดเหงือกอะไม่ฉีดแล้วนะทำไมกูกลัวการฉีดเหงือกที่สุด
อ่า
I don't mind
เออเออเออ
โอเคเอาเป็นว่าเจ็บแต่ทนได้ข้อสองเวลาจูบกับคนเนี่ยเขาจะรู้หรือไม่ว่าเราฉีดปากเขาอยากรู้กันมากกูตอบให้รู้ประมาณเดือนแรก
อ่ะรู้ ของกูจะตอบว่าทั้งรู้และไม่รู้ขึ้นอยู่กับว่ามึงฉีดรุ่นไหนยี่ห้ออะไร
อันนี้จากผู้มีประสบการณ์ตรงแต่สิ่งหนึ่งที่เราเคยเป็นคือคลำได้แน่นอนด้วยตัวเราเอง
โอ้ อันนี้จริงอัน มึงคลำได้ด้วยตัวเองกูจะชอบดูอย่างเงี้ย
มันจะเป็นก้อนๆ
เขาถามว่าจะบวมนานไหมเวลาหลังฉีดเสร็จจะใช้ชีวิตปกติได้เมื่อไหร่
กี่วันให้ตีไปเลยว่าพักสักสองสามวันบวมน้อยบวมมากแล้วแต่คนแต่ของปายไม่เรียกว่าบวมปกติเรียกว่า
จริง หอยแครง
สงสารมันเนาะ
เออ
เราเราเปลี่ยน
อ่า
อี พี ได้ไหม
ฟิลเลอร์ปากอยู่ได้นานแค่ไหนคะเขาจะพูดว่าปีหนึ่ง but I would say หกเดือนแล้วถ้าคนติดฉีดปากก็จะชอบเติมเรื่อยๆทุกหกเดือน
แต่จริงๆไม่ถึง
ใช่ใช่
แล้วเวลาปกติเติมมาต้องใช้ประมาณกี่ซีซี
มันแล้วแต่ปากคนในก็ไปอ่ะชอบแบบ
ไม่ได้
ศูนย์จุดห้า นะคะอย่างเวอร์ชันพี่ปลานะคะก็จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งซีซี
อ่ะพี่ปลา
หนึ่งซีซีของพี่ปาต้องบอกว่าพี่ปายังมีของเก่าอยู่นะสำหรับคนที่ไปครั้งแรกที่อยากไปปามันหนึ่งซีซีมันอาจจะไม่พอไง
ก็คือหนึ่งซีซีบนหนึ่งซีซีล่างมึง
อ๋อใช่
อ่า
รู้สึกว่าปากมึงลดเมื่อประมาณกี่เดือนหลังจากฉีด
ของกูฟิลเลอร์ปากต้องเติมก่อนถึงหนึ่งปีเพราะว่ากูเป็นคนชอบกินของร้อนมากชาบูซุปร้อนอะไรที่เป็นร้อน
ซุป
อืม
กาแฟร้อนยิ่งช่วงไหนที่เป็นหน้าหนาวแล้วกูกินกาแฟร้อนแทนกาแฟเย็นปากจะไปไวมากกับอีกอันหนึ่งคือกูเป็นคนชอบตากแดดอ๋อ
อืม แดดทำให้ปากมึงยุบด้วยเหรอ
สามารถอะไรก็ตามที่เป็นความร้อน ยู วี ทำให้ฟิลเลอร์สลายค่ะ
คำถามสุดท้ายเนี่ยใครๆก็อยากรู้เวลามันยุบมันยุบเท่ากันหรือไม่กูตอบนะด้วยความที่ฉีดกระจุดริดอะไม่ได้รู้สึกต่าง
พอๆกัน
รู้สึกว่าพอๆกันแต่มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มึงรู้สึกว่าเบี้ยวเล็กน้อยได้เพราะปากคนเราแม่งไม่เท่ากันหน้าคนเราก็ไม่เท่ากันบางทีหมอเติมในปริมาณที่เท่ากันแต่ว่ามึงกลับดูเบี้ยวหลังเติมเสร็จอ่
ใกล้เคียง ปริมาณเท่ากัน
หมออาจจะไม่เติมเบี้ยวปากมึงอะอาจจะเบี้ยวอยู่
า เบี้ยวเอง
เบี้ยวอยู่แล้วต่อไปเป็นเรื่องของความรู้ว่าฉีดปากมันมีแบบไหนมีฟิลเลอร์อะไรให้เลือกบ้างขอเป็น
แล้วค่ะ
professional แบบพี่ซีอธิบาย
อ่ะทรงปัง
ให้กูกลายเป็น professional การฉีดปากวะ
กูว่าทรงปากง่ายๆก็เหมือนมีทรงเอเชียจูบุกับสายฝอนั่นแหละ
อ่ะถ้าแยกเป็นสอง category ใหญ่ๆ
เท่าที่กูรู้นะเมื่อก่อนมันจะมีทรงที่ชื่อว่า
อืม
natural เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะข้อมูลมันจะมี ratio หรืออัตราส่วนของปากที่เขาจะชอบใช้ใช้กันเหมือนทั่วไปว่าปากที่ดีและสวยงามมันควรจะ
ก็คือปากกระจับประมาณนี้
แบบประมาณไหนแต่ปัจจุบันเวลาในคลินิกที่เขาชอบไปใช้กันมันจะมีอยู่สองอันเด่นๆก็คือ either Korea หรือ
อ่ะ โคเรีย ใส่ฝอ
สายฝอไปเลย Korea เป็นไง
กูรู้สึกว่าทุกอย่างจะกระจุกอยู่ตรงกลาง
ยิบมันถามว่าเออมึงอยากได้ปากมึงแบบดูน่ารักไหมตอนแรกกูไม่ get มันจะเป็นตุ่มสองด้านแล้วก็เป็นแบบมีนิดๆนะ
นิดนึงหรือแล้วก็จะมีจะงอยก็ได้หรือไม่มีจะงอยก็ได้
เอาให้เห็นแบบชัดเจนที่
อืม
ยิบก็ฝอนะ
ปากทรงฝอ
กูคือโคเรียพยายามฝอเมื่อกี้ที่เนบอกเวลาเขาฉีดทรงโคเรียเขาจะไม่เอาฟิลเลอร์วางทั่วปากเป็นอันขาดเขาจะฉีดเฉพาะจุดอย่างเช่นบางทีเติมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บางคนชอบกระจับให้มีจะงอยเขาก็จะฉีดตรงกลางแล้วก็จะฉีดตรงนี้ตรงนี้
อืม เออ อ๋อ
เออ
เว้นตรงนี้ให้บุ๋มเอาไว้อันนี้คือลิป
มึงเว้นตรงกลางปะกูอยากรู้
ลิปเปื้อนคาง
<laughs> แล้วมึงติดตรงกลางปะ
ไม่กูอ่ะเป็นคนที่ฉีดพยายามสไตล์ฝอมาตลอดแต่ด้วยความที่ทรงปากกูอ่ะมันมีหยักไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูป
ทรงปาก
before ตัดปากให้ดูปึ้งเมื่อก่อนอ่ะปากมันจะเป็นตรงจะไม่มีความหยักเลยเป็นแบบ
ปากหนามากแต่สวยนะ
ใช่
จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าฉีดฟิลเลอร์แบบสายฝอเขาจะวางทั่วใหญ่ก็คือจะใหญ่ออกมาฟูแบบฟูบนฟูล่างของพี่ปาเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของสายฝอเลย
ใช่
อย่างเนะเนี่ยนะคะตอนที่ฉีดข้างบนเมื่อก่อนปากมันจะไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาสามารถจิกจิกจิกน้อยๆทำให้เห็นขอบปากชัดขึ้นแล้วเนะก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเนะเป็นคนปากคว่ำแต่ตอนเนี้ยพูดอะปากยกขึ้นแล้วเพราะเขามีวิธีการดึงให้ยก
ชัดขึ้น
อ่าใช่
อืมฉีดเพื่อยก
การจิกขอบปากข้างบนเหมือนที่เนอธิบายเมื่อกี้จะทำให้ตรงเนี้ย
อืม
ปากเรา
ดูชัดขึ้นดูมีมิติขึ้นแล้วก็จะยกขึ้นนิดนึงแบบนี้
ใช่ นิดหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนที่บอกเพื่อนเซนโยว่ากูก็ฉีดปากนะทุกคนแบบฉีดแล้วออกแต่กูไม่โกรธนะเพราะว่ามันธรรมชาติ
เออ
ฟิลเลอร์มีกี่ประเภทคะ
ฟิลเลอร์สำหรับการฉีดปากนะคะก็จะมีที่มันนิยมจริงๆในเมืองไทยอ่ะกูว่ามีอยู่สองอันอันนึงมาจากประเทศอเมริกา
อ่ะ
อืม
อันหนึ่งก็คือน่าจะสวีเดนเขาใช้อยู่สองตัวหลักๆ
ขยับเข้ามากันนะ อืม ทำไมจะต้องเป็นฟิลเลอร์อเมริกา
กูเคยฉีดมาแล้วทั้งสองอันถ้าในแง่ของฉีดปากฟิลเลอร์อเมริกาก่อนตอนนั้นที่กูใช้กูรู้สึกว่ามันมีความ smooth นุ่มแล้วมันให้เอฟเฟกต์ความเนียนคือหมอเขาจะบอกว่ายิบชอบแบบไหนชอบแบบแข็งๆเป็นก้อนๆหรือเปล่า
คำว่าแข็งแข็งอธิบายก่อนหมายความว่ามันจะอยู่ทรง
แข็งจริงๆ
อยู่ทรงแข็งปั้นเป็นลูก
ถูกไหมมันจะมันไม่ได้เป็นหินไปวางในปากมึงนะเออ
แต่ตอนฉีดวันสองวันแรกหินนิดๆเพราะว่ากูเนี่ยเป็น
อ่ะใช่
เป็นก้อน
สายแบบก้อน
แต่ว่ายิบอะชอบทรงธรรมชาติ
อืม
กูจะชอบเนียนฟู
เหมือนจับแล้วเหมือน
พองจากประสบการณ์ส่วนตัวตอนที่กูฉีดฟิลเลอร์อเมริกามันเหมือนเวลาเรายิ่งกินน้ำมันจะยิ่งเหมือนเขาทำงานด้วยกันนะเขาจะยิ่งฟูแล้วมันก็จะเป็นแบบฟุ้งๆจะเป็นปากแบบอิ่มๆฟุ้งๆแต่ตอนนั้นที่กูเคยไปลองฉีดสวีเดนรอบนึงอันนี้ส่วนตัวนะแข็งจริงตอนเมมปากเราตกใจแข็งขนาดนี้เลยเหรอแล้วเสร็จก็คือขอโทษนะก็คือไปจูบแฟนคือโป๊ะมากไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยชอบ
พองนะมึง เขาทำงานด้วยกัน
ไม่แต่ต้องบอกว่าอย่างบางคนที่ชอบความเป็นสวีเดนอะคือเขาชอบความเป็นปากเป็นทรง
ตัวนั้น
แต่ถึงยังไงเดี๋ยวนี้หมอเขาก็แนะนำตัวอเมริกาค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่ามันนิ่มมันฟูมันก็อยู่ได้นานเพราะว่ายิ่งมึงกินน้ำเขาก็จะเติมเต็ม
นิ่มกว่า มากกว่า
อันนี้ให้ความรู้ด้วยนะคะถึงแม้ว่าเริ่มอเมริกาจะเด่นเรื่องความนิ่มแล้วก็ยาชาอยู่ข้างในซึ่งบางคนที่เขาสามารถฉีดเลยแบบไม่ต้องฉีดยาชาก่อนก็สามารถทนได้เพราะว่าวันมึงเจ็บจึ๊กนึงไปแล้วแล้วเขาเริ่มฉีดดันเข้าไปอะปากมึงจะเริ่มชาระดับหนึ่งอยู่แล้วเขาผสมยาชาแต่ว่าถ้าคิดว่าอุ๊ยฟิลเลอร์อเมริกาไม่ดีเลยมันนิ่มหรือเปล่าฉีดตรงอื่นไม่ได้หรือเปล่าเปล่าจริงๆฟิลเลอร์เนี่ยนอกจากฉีดปากแล้วเขาสามารถเอาฟิลเลอร์มาฉีดยกกระชับไม่ใช่แค่โบท็อกอย่างที่
อืม
อืม
กูเคยพูดไปในไปเนะ
อ่าใช่ใช่
ใน
เอะอะว่ามันสามารถยกทุกตรงได้เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีซีรีส์ที่มันเป็นสำหรับส่วนต่างๆด้วยเนาะอย่างฟิลเลอร์ของปากเนี่ยกูว่ามันก็ฉีดกับร่องแก้มได้เพราะว่าเป็นโมเลกุลคล้ายๆกันถ้าจะฉีดปากต้องเตรียมตัวแบบ
ใช่ อืม อ่าใช่
อย่างไหน
ไหนบ้างหนึ่ง research กูต้อง research
อ่ะ
อ่า ref
เล็บ
หา reference ชอบ
และต้องอธิบายให้เข้าใจตรงกันกับหมอจริงๆ
ยกตัวอย่างการอธิบายหน่อยมึงไปบอกเขาว่าอะไร
กูก็อธิบายว่าหมอคะหนูชอบปากแบบนี้ค่ะหนูไม่ชอบให้มันรวมกันเป็นหนึ่งหนูอยากให้ปากล่างหนูอะมี volume หน่อยแล้วหนูไม่เอาจะงอยตรงกลางนะคะเอานี้ลงมาสองข้างนิดนึงแต่อย่ามากเกินไปและหนูอยากให้ปากหนูยกค่ะ
เพราะว่าเนะอะรู้แล้วว่าเนะชอบอะไรแต่อย่างกูอะกูไม่รู้ว่ากูชอบอะไรเพราะฉะนั้น
มันเดินเข้าไปแล้วบอกว่าเอาเหมือนเพื่อนค่ะแล้วมึงบางคนปากอะอยากจูบุสองข้างกูจำได้เลยกูบีบหมอว่าให้ปลายจูบุเชื่อปะฉีดเติมยังไงแม่งมันรวมกันอยู่ตรงกลาง
ก็ไม่เป็น
จริงปะเนี่ย
จริงมึงกูเนี่ยฉีดมาเหมือนเนะเลย
จริง เนี่ยมึงไปใกล้ๆปากปลายพยายามฉีดตรงนี้ตรงนี้แล้วค่ะไม่รู้ยังไง
ก็ยังรวมเป็นหนึ่ง
ก็อยู่ดีๆปากปลายฉีดทีไรจะดูห้อยหอย
พี่สงสารลูกสงสารเลยพี่เนี่ย
แต่ว่าเราอะแนะนำนะว่าเวลาจะเริ่มฉีดปากถ้าอยากรู้ว่าคุณสไตล์ไหนอะลองดูสไตล์การแต่งตัวของคุณแล้วเริ่มจากการฉีดน้อยๆก่อนก็ได้อย่าไปแบบหมอคะหนูต้องการหนึ่งซีซีเพราะกลัวเปลืองมึงจะโป๊ะมึงจะ
อืม
อย่า
ตกใจ
เพราะว่าการเปิดแล้วคุณสามารถเก็บได้สองอาทิตย์ถ้าในหนึ่งอาทิตย์นั้นมันหายยุบอะมึงกลับเข้าไปเติมได้
เออ
ลองถามหมอนะว่าเขาเก็บไว้ให้ได้ไหมเพราะบางที่เขาอาจจะไม่ให้
อืม
เตรียมตัวยังไงของมึง
เคยพูดไปแล้วไม่ควรไปตอนช่วงจะเป็นประจำเดือนว่ามึง
เพราะจะเจ็บกว่า
จะเจ็บ
อาจจะแบบเจ็บง่ายแล้วก็
ปกติ
ช้ำง่าย
พวกไอ้นี้ด้วยมึงวิตามินที่ทำให้ที่มึงแดก
เลือดออก
เลือด
เลือดออกง่าย
ง่ายแล้วก็เลือกคลินิกที่เชื่อใจได้ดูกล่องที่เขาเอามาให้ว่าคืออะไรแกะใหม่เลยนะคะ
ไม่ต้องดูแลเยอะ ต้อง อันนั้นสำคัญสำคัญมาก
อืม
หลังฉีดต้องทำอะไรบ้าง
จริงๆคือห้ามกินของร้อนปะ
ใช
ห้ามกิ่นของร้อนห้ามกินของเผ็ดห้ามกินของดองห้ามกินเหล้า
มันต้องแดกน้ำเยอะ
อ๋อเหรอมันต้องกินน้ำเยอะๆใช่
ใช่
ใช่ทุกที่ก็จะบอกเวลาฉีดฟิลเลอร์น้ำเยอะๆนะคะมันจะช่วยทำให้น้องเขาฟูขึ้น
ไหม เรามาพูดกันถึงเรื่อง fail บ้างดีกว่าของการฉีดปากเราพูดมาเยอะแล้วนะคะว่าฉีดปากมันดีอย่างนั้นอย่างนี้หลายคนตอนนี้มันก็ชอบแต่มาพูดถึงการที่มัน fail บ้างดีกว่านะคะว่าพวกเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
เอายิบก่อนค่ะ fail ยังไงคะ
ของกูไม่มีอะไรมากครั้งที่ไม่ชอบเลยอ่ะก็คือครั้งลูกระนาดอะแหละครั้งนั้นที่รู้สึกเอาอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมันคือรูป
เอางี้
นี้แต่ดูไม่ออก
นี้นะคะอันเนี้ยคือมันไม่ได้ดูเบี้ยวหนักมากแต่ว่าอย่างที่บอกสิ่งที่ไม่ชอบที่สุดไม่ใช่ว่าความเบี้ยวพอรู้ว่าความเบี้ยวอ่ะเดี๋ยวทนแล้วมันก็จะหายไปแต่ตอนนั้นที่ไม่ชอบเลยคือ
สัมผัส
texture ข้างใน
สัมผัส
อันนี้คือการ fail ครั้งแรกของกู กูร้องไห้หนักขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเกิดจากกูอ่ะอธิบายให้เขาฟังไม่ถูก จะฝอก็ไม่ฝอ จะเกาหลีก็ไม่เกาหลี แล้วทีเนี้ยการฉีดปากกูรู้แล้วว่า ถ้าเกิดเขามาเริ่มฉีดกูตั้งแต่ตรงเนี้ย
คือเนะไม่ชอบ
กูไม่ชอบปากกว้าง เพราะฉะนั้นของกูอ่ะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นครั้งแรกอ่ะมันคืออันนี้ แล้วกูก็ร้องไห้หมอก็น่ารักคือเป็น
เอาจริงมึงส่งรูปมาไม่รู้สึกว่ามันแย่เลยเอาจริง
มันแย่มาก
กูก็ไม่รู้สึก
เอาจริงๆตอนนั้นน่ะหรอ
กูไม่รู้สึก
เออไม่รู้สึกเลย
มันแย่มากๆเหมือนโลกนี้พังทลายแล้วกูก็ไม่รู้แล้วว่ากูจะได้ปากเดิมอย่างเงี้ยจริงๆมันแย่แน่ๆอ่ะมันแบบเอาจริงๆเว้ยเราสามวันก็หาย
แล้วก็โทรมาร้องไห้ส่งวิดีโอมามึงมันแย่มันแย่
<laughs> มาถึงเรื่องพีคที่สุดที่ปากพี่ปายครั้งแรกมีรู้ไหม
ไม่มี
มันน่าจะมือถือเก่าหายไปแล้ว
ใช่ครั้งแรกที่ไปฉีดเขาก็แนะนำว่ามันสวยมากมันจะดีมากถ้าปากเราเต็ม
แล้วปายเป็นพวกที่ทำอะไรรุนแรงกับหน้าก็สามารถมาเจอเพื่อนได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
explore มาก ใช่แล้วก็คือพอบอกเนว่าเดี๋ยวคืนนี้เจอกันแล้วพอไปฉีดปุ๊บผ่านไปประมาณสองชั่วโมงนัดเจอเนตอนกลางคืนกูก็แบบไปกินข้าวกับ
เจอกันนะมึงอ่ะ
อี เอ็ม มันก็เริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆเว้ยจนกลายเป็นมองข้างๆคือเป็นพินอคคิโอแล้วมันบวมมากๆแล้วมันเบี้ยวแล้วกูก็เลยโทรไปหาเนว่าเนกูน่าจะไปกับมึงไม่ไหวเนก็บอกไหนมึงเปิดวิดีโอดิกูเปิดปุ๊บอีเนตกใจกูร้องไห้แล้วเนบอกมึงไม่ต้องมามึงไม่ต้องมา
เออ จริงเหรอมาอันนั้นยังไม่พีคสุด
รอบนั้น วิธีของพี่ปายคือรอเท่านั้นเลยนะคะหลังจากนั้นครั้งที่สองนะคะเกิดขึ้นเพราะว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าจะสวยขึ้นมาวันนี้
ฉันจะสวยจับมือกันไปสามคนต้องฉีดปาก
ไปฉีดปากเป็นเพื่อนกูหน่อยโดยที่ไม่รู้เลยตอนแรกยิ้มไม่ต้องทรงอะไรวะก็ปรึกษาเพื่อนนี่แหละพอไปถึงหมอก็บอกโอเคมันจะประมาณนี้นะไม่เยอะมากฉีดแค่
งงเลย
ศูนย์จุดสี่น้อยมาก
จำได้แล้วทุกคนก็กลับบ้านไป
ๆแล้วเรา
ไปก็บอกว่าบวมแล้วซึ่งไปย้ำกับหมอมากว่านิด
นิด
ขอนิดเดียวนะ
เดียวแล้วก็
เดียว
คะ
เดี๋ยวจะมีงานพรุ่งนี้มั้งหนูออกไปได้ไหมได้จริงๆเราสองสามชั่วโมงคือหายเลยซึ่งกู confirm ผู้ฉีดหมอเดียวกันนางก็นางก็นึกว่าบวมน้อย
ใช่นิดเดียวจริงๆนิดเดียว คือหายเลย รอบนี้ก็เลยฉีดศูนย์จุดสี่ ฉีดตรงนี้ตรงนี้นะคะตึ๊กๆแล้วตรงนี้
เหลือบานเลยกูจำได้เปิดหนึ่งซีซี
แล้วหมอก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ถ้าพี่ปายโอเคค่อยมาเติมเราก็โอเคค่ะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคือมันกำลังสวยเลยรอบนี้ดีผ่านไปสองชั่วโมงหอยแครงเริ่มมาบนปากกู
มานะ ใหญ่ขึ้น ไม่มันเริ่มถ่ายรูปเข้ามาในกลุ่มก่อนกูก็เริ่มแป๊บนึงเดี๋ยวมันหายสามชั่วโมงปุ๊บ
สามชั่วโมงบวม
ปุ๊บกูแบบแบบ ขอโทษมันเหี้ยเหมือนใส่ฟิลเตอร์อะกูนึกว่ามันกวนตีนห้าชั่วโมงต่อไปน่าจะดีขึ้นไม่ดีคนเหี้ยอะไรส่งทุกมุมจากด้านข้าง
ส่ง
ส่งด้านข้าง
เป็นภาพนี้ปั้งด้วยความกวนส้นตีนของกูกูก็เลยทำภาพสตูดิโอไป
ที่เนแคปทำมีมเหี้ย
โคตร โคตรเร็ว
อีเหี้ยแล้วแบบว้าว great แต่ในความเกรดก็เฮ้ยไปเดี๋ยวกูโทรถามหมอให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่กูจำวันนั้นได้แล้วกูเป็นคนที่คือกรุ๊ปอะมันคุยกันเยอะมากแล้วกูอะเป็นคนเข้ามาคนสุดท้ายแล้วกูก็แบบอีเหี้ยอะไรกันเยอะแยะว่ากดเข้าไปดูคือมันจะเป็นแบบเป็นเลขแบบแปดสิบสี่ข้อความโหกรุ๊ปนี้เดือดมากต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆไหนกดเข้าไปดูสิกูก็แบบเฮ้ยแต่รู้ว่าเพื่อนอะซีเรียสเรื่องนี้มากอยู่แล้วรู้ว่าเพื่อนตั้งใจให้ครั้งนี้ต้องไม่พลาดรู้ว่าเพื่อนสามคนหมอนิดเดียวนะคะนิดเดียวเพื่อให้คราวนี้มันต้องสวยปังก็ดีเฮียกูเหมือนแบบนี่คือสิ่งที่คิดในหัวตายลูกมึงตอนนี้เหมือนพวกคนที่แบบเวลา
มึงแอบขำมาถามจริง แอบปะวะ สวยสุด
search คำว่า Google เรา search คำว่า lip filler gone wrong อะศัลยกรรมที่ผิดพลาดคือฉีดปากแล้วพลาดแล้วเป็นข่าวเหมือนอย่างนั้นเลยแล้วแต่กูก็เหมือนพิมพ์อะไรดีสุดท้ายไม่พิมพ์อะไรเลยแล้วก็ทำเป็นไม่เห็นเป็นเบอร์ไม่ไม่เห็น
แล้วมึงเห็นภาพ
สงสารแต่ก็ขำมากคือมันดูแอนิเมชันมากจริงๆอะมึง
โอ้ยกูบอกว่า
ลักษณะของพี่ปายนะคะ ไม่ใช่ลักษณะของการแพ้ ถ้าแพ้เนี่ยมันจะเป็นผื่นยิบยิบบนปาก แต่ว่าของกูอ่ะมันคือเป็น reaction ของปากเท่านั้น มันตอบสนองไวเกินไปกับการที่มีอะไรเข้าไป หมอก็เลยให้ยาที่เป็นสเตียรอยด์และยาลดบวมมานะคะ กินประมาณ สาม วัน
ซึ่งกินแล้ว
ก็บวมอยู่ <laughs> ตอนเช้าอีกวันหนึ่งมันก็ยังบวมประมาณ สาม วันแหละ มันถึงจะเริ่มยุบลงแรกอะ
แล้วยุบลงเป็นทรงที่ดูปากหนาขึ้นบ้างปะ
ไม่เลยเท่าเดิม
เท่ากับ before
ไม่แล้วหมอแล้วคือเนะก็เหมือนแบบเฮ้ยปายมึงซีเรียสมากไปฉีดสลายไหมอีนี่ก็โทรมาเลยปายมึงอย่าพูดไปฉีดสลาย ถ้าเกิดว่าอะไรที่มัน reaction กับปากมึงเดี๋ยวถ้าเข็มเข้าไปมึงจะบวมอีก
กูกูบอกให้ฉลายเหรอ
สุดท้ายมันก็คือกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่พี่ปายก็ไม่มีโอกาสที่จะฉีดปากได้อีกเลยในชีวิต
กูว่ามันสำคัญที่ตัวฟิลเลอร์อย่างฟิลเลอร์อเมริกาเนี่ยทั่วโลกยอมรับ
ปลอดภัยได้
อืมอย
เนาะอย.
มาตรฐานแล้ว
มีอยรองรับ
ยอมรับก็
ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็อิ่มฟูดี
หมอที่ฉีดก็สำคัญ
ฝีมือเนาะแต่คนไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลเชื่อใจได้เหมือนสะอาดคลินิก
อืมความ
อืม
สะอาด
hygienic นะคะ
สำหรับใครที่ฉีดปากไม่ได้เราก็มีวิธีการทาลิปที่เกินเกินลิปที่เกินเกินอย่างพี่ปายพี่ปายมีวิธียังไงคะ
โอเค ปกติปากอะไรเท่านี้ แต่เราอยากให้ปากเราอ่ะมันดูแบบเห็นป่ะ ปกติเวลายิ้มอ่ะ ปากบนหายไปเลย เราก็เลยจะทาปากนะคะ ให้มันเกินขึ้นมานิดนึง สีก็จะเป็นสีคล้ายๆกับผิวเรานะคะทาเกินออกมานิดนึง
อ่า เลือกสีลิปที่ดูเหมือนสีปากจริง
เกินขนาดไหนมาต่าง
อันนี้คือเติมขึ้น
อ่าอุ้ยปากหนา
ๆอ๋อเออใช่
หนาแล้วโดยไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์เลย
แล้ว
ถ้าเกิดว่าใครเก่งมากก็เอาที่มีขอบปากได้อะ
ครับ
จริงอุ้ยสีปากนี้สวยว่ะส่วนเทคนิคของเนะอะที่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันอะเขาก็ไม่ฮิตปากกาแล้วนะก็ใช้แปรงไว้ทาอายแชโดว์อะปัดปัดปัดมึงทาข้างในแล้วก็ไว้บนนี้ได้เลยนะเชื่อม
เห็นปะมันก็จะดูแบบเยอะขึ้นนิดนึง อีก ใช่ มีอีกอันหนึ่งที่แนะนำ มันจะเป็นปาก มันจะเป็นหัวแบบนี้ แล้วมึงก็
ขยี้ข้างบนได้เลย
ใช่ให้มันดูแบบเกินเกินนิดนิด
แต่มันจะสร้างเอฟเฟกต์ความเบลอใช่ไหม
ถูกค่ะ
อ่า
มึงเคยเห็นแปรงทาตาปะที่เดี๋ยวนี้เขาเอามาขยี้ตรงเนี้ยกูเห็นช่างแต่งหน้าขยี้ตรงนี้ให้กู
ใช่เป็นแบบนั้น และอีกอันหนึ่งก็คือเราจะใช้ลิปที่เป็น volume charcoal
เดี๋ยวนี้นะคะมี
gloss
gloss หลายแบบเนะเคยไปซื้อ Blue Face เป็น gloss ทำให้ปากใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันมี reaction ทำให้มึงเจ็บแสบแบบนิดนึงก่อน
มันเย็นๆ ร้อนๆ อะไรอย่างเงี้ย
ของกูคือแบบแสบ
เห็นไหมปากกูก็
เบลอเลยเหรอ
burn
คือดูใหญ่ขึ้นโดยที่ไม่ต้องทา
โอ้ย ใหญ่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ของมึงมีเทคนิคอะไรปะเวลาทาปาก
ก็จะอยู่ดี
ทาเกินเหมือนกันค่ะเหมือนของพี่ปายเลย
ยิบคือทาเกินปากบนเห็นปะ
เนี่ย ใช่เกิน
นิดนึง
เกินขึ้นไปเลยส่วนนางชอบมาก
นะคะแล้วก็
gloss Bobbi Brown นะคะตอนนี้
ใช่
ใช้
รักนะคะยิ่งเติม
Dior
ของมึงชอบอะไร
กอสก็ยิ่ง
เราใช้ Dior แต่อันเมื่อกี้อันนี้เป็น
บ้าง อ่า
Burberry Burberry
นางชอบ Dior กูชอบ Too Faced ก็ลองไปเลือกเอา
ก็นี่นะ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีงบกลัวเจ็บหรืออะไรใดๆนะคะ ก็คือใช้วิธี
เกินไปเลย
แบบพวกเราได้นะคะ
บอกก่อนนะคะว่า reaction ของปากที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่หมอบอกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากของคนที่จะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวลองไปฉีดก่อน แต่ก็แนะนำให้ไปฉีดที่ที่ดีได้มาตรฐานละกัน
ดูใหญ่จริง อืม ใหญ่มาก อืม
โอเคค่ะ ใครมีเรื่อง fail ๆหรือว่าทรงปากที่อยากแนะนำถ้ามันมีมากกว่าที่เราพูด คอมเมนต์กันเข้ามานะคะบาย
อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
มึงมึงแฟนมึงชอบมึงปากใหญ่กันปะ
แฟนกูไม่ชอบ แฟนกูรู้สึกแฟนกูรู้สึกประหลาด
แฟนกูไม่ชอบเลยแฟนมึงอะ
กูไม่รู้ว่าเขาชอบไม่ชอบเขาแค่ไม่ชอบไปทำอะไรอะ
แต่แต่เขาก็ดูไม่รู้เลยเหรอเวลามึงทำอะไรมา
ไอ้คางก้อนปวดอะรู้
เขารู้ดิวะ
เขาบอกว่าอะไร
อู้ this is quite hard
I thought I kissed the ball.
ไม่มึงมันแข็งจริงๆเนอะ
Something in your lips.